ปัญญาปันสุขนะคุณคิม
ครับผม
นะมันต่อเนื่องจากภาพที่คุณคิมได้โชว์ท่านผู้ชมในรายการแค่ลายเส้นผมก็ว่าสวยแล้วนะ
ครับ
ไม่ใช่สวยธรรมดาไม่ได้มาเอาใจคุณคิมอะไรเลยนะแต่มันสวยจริงๆ
ครับ
สวยแบบงานศิลปะ เมื่อสักครู่นี้ที่ได้ใส่ลายก้นหอยทำที่เหลือให้เต็มให้ภาพนี้เป็นสมบูรณ์แบบให้หน่อย
ครับ
สักเท่าไหร่ดีอะ2 นาทีมันก็ต้องหายไปทั้งเท่าไหร่เลยอะ
ครับ
หายไปนาทีหนึ่งมันจะไหวไหม2 นาที สู้ไหม2 นาที
สู้ครับสู้
2 นาทีสู้ถ้าเหลือนาทีหนึ่ง มันยิ่งกว่าสู้เลย
ครับ
ยากไหมฮะ ป้ารัฐถ้านาทีหนึ่งยากเลยนะ
ค่ะ
เขาจะทำได้ไหมครับ
คงได้มั้งคะ
โอ้โห ไม่มั่นใจเท่าไหร่เนาะ
<chuckles>
จะตอบป้ารัฐยังไงดีครับ
มาถึงขนาดนี้ก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดแล้วครับ
ก็ต้องสู้แหละคุณหัน
ทำได้
จริงๆเขาสู้มานานแล้ว
สู้เลย ค่ะ
ครับ
แต่อันเนี้ยทำให้เห็นเลยว่าถ้ามันมีโจทย์อย่างเงี้ยคุณคิมจะทำยังไงจะแก้ไขยังไง
ครับ
และจะใช้ชีวิตยังไงให้มันชนะ อุปสรรคอันนี้ให้ได้นี่เป็นหนึ่งในอุปสรรคในชีวิตคุณคิมเลย
ครับ
ลายก้นหอยออกมาแล้วองค์พระจะต้องสมบูรณ์ ใช่ไหมฮะ
ครับ
นาทีเดียวพร้อมนะ เตรียมตัวจะจรดยังไงเนี่ยท่านผู้ชมดูนะ
สู้
มือจะต้องอย่างเงี้ยหันกลับมาข้างหลังนะข้อมือแล้วก็จิ้มไปนาทีเดียวนะฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องเอียงๆอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะพร้อมนะครับ
ครับ
1 นาทีนะครับไปแล้วครับจับเวลาแล้วครับ โอ้โห จิ้มไปเนี่ยนะแต่ละครั้งนี่นะฮะ สีเนี่ยมามากมาน้อยมันกลายเป็นความสวยความงามโอ้โหดีมากครับดีมากฮะไปได้ดีเลยฮะจังหวะความนิ่งความแม่นนะฮะนี่คือความแม่นนะครับ แล้วก็โอ้โหไปได้ดีครับไปได้ดีครับ อ้าวเก็บรายละเอียดก้นหอยแล้วครับ โอ้โหยังเหลืออีกตั้งหลายจุดนะฮะไปแล้วครับเร่งขึ้นหน่อยครับ เหลืออีกไม่กี่ช่องเองนะฮะโอ้เหลือ10แล้วครับไปเร่งนะครับเร่งเลยครับเร็ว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 ไปครับ ปั๊บหยุดเมื่อไหร่ก็เอามือออกเท่านั้นครับ ปั๊บปั๊บหยุดครับโอ้โห เป็นไงคุณคิมตอนวาดคิดถึงอะไรอยู่ฮะ
ไม่ทัน อยากได้ตรงนี้ครับมา ทำในสิ่งที่รัก
อ๋อก็คือคิดถึงว่าเราจะต้องทำ
ไม่อยากอยู่แบบ
สิ่งนี้ให้สำเร็จ
ใช่ครับ
เพื่อได้สิ่งต่างๆมา
ได้ยินเสียงนับเมื่อกี้นี้มันเหมือนกับ ไม่มีหวังแล้วอะเราทำให้ทัน
ฮะ เหรอ
ใช่ครับแล้วมันก็ใจมันก็เร่งทำให้เราทำให้ไวขึ้นครับ
เหรอ ท่านผู้ชมได้ยินไหมตอนวินาทีที่นับเนี่ยเหมือนเขาไม่มีหวังนะเหมือนมีมาเร่งอะไรในชีวิตเขา
ครับ
แต่เราก็เจอเสียงอะไรเต็มมาหมดนะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เรานอนตั้งแต่เป็นทารก
ครับผม
มีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะที่เรากลิ้งไปเล่นกับเพื่อน
ครับ
แต่เสียงนี้ไม่ทำให้เขาหยุดเลยนะครับ เขาเดินต่อไปนะ ชีวิตเขาสุดยอดมากนะคุณคิม นะไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรเอามาเป็นพลังหมดเลย
ครับผม
อ้าวคุณคิมดูสิสวยไหมล่ะ สวยมากเลยนะ
ดีใจ
ใช้เวลาไป56วินาทีทำได้ สุดยอดเลยคุณคิมไม่รู้ว่ารูปนี้จะเป็นรูปที่จะใส่สีต่อไปหรือไม่
ครับ
หรือว่าจะเป็นขาวดำแล้วก็เซ็นชื่อเฉยๆว่ารูปนี้เป็นรูปที่ได้อยู่ในรายการ
ใช่ครับ
นะท่านผู้ชมลองดู ใครอยากจะได้ภาพนี้ ดิบๆอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ไม่ต้องใส่สีอะไรนะ
ใช่ครับ
รอลายเซ็น นะแล้วก็ใส่กรอบ
ครับ
เอากรอบใหม่ๆของรายการเลย
ครับผม
รอลุ้นนะท่านผู้ชม ว่าใครจะประมูลภาพนี้ให้เท่าไหร่อย่าเอาจำนวนเงินเป็นหลักนะเอาน้ำใจเป็นหลัก บางทีประมูลมาคุณคิมพอใจแล้วก็ให้ไปเลยนะเราไม่ได้วัดว่าใครสูงกว่ากันก็ฝากกำลังใจมายัง
ครับผม
ที่คุณคิมด้วยนะก็คือ Facebook ชื่อว่าอะไรนะครับ
คิมหันคนพิการครับ
คิมหันคนพิการ
คนพิการ
เป็นคนพิการแต่หัวใจนี่ แข็งแกร่งมากๆความคิดความอ่านแข็งแกร่งมากๆเลย อ้าวมาป้ารัตมาปิดท้ายด้วยกันกับเราหน่อย มากอดหน่อยนี่พลังสำคัญคนหนึ่งนะที่เป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ชิด เก่งไหมบอกสิบอกสิ
เก่งมากเลย
นะ
<laughs> รักที่สุดเลยค่ะ
ชื่นใจไหม
ชื่นใจครับ
นะเพราะฉะนั้นอยากจะส่งพลังให้ใครนะความรักความอบอุ่นทานข้าวหรือยังกอดเขาไว้นะคุยกันก็จะเป็นพลังอย่างนี้ นะคุณคิมปิดท้ายทีสิอยากจะส่งพลังให้กับผู้ที่ท้อถอยอย่างไรต่างๆเชิญเลยครับ
ผมก็ขอให้เรื่องราวชีวิตของผมนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เหนื่อยและท้อกับชีวิต ขอให้ทุกคนสู้กับชีวิตเหมือนที่ผมบอกครับ สู้ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ครับ ครับ
วันนี้มูลนิธิ Workpoint นะฮะร่วมกับวรรณภพนะข้าววรรณภพมิล่านะท่านผู้ชมนะอย่างที่บอกนะทำบุญกันมาทุกวันเลยนะฮะปันสุขให้คุณคิมด้วยความสุขกายสุขใจอย่างเต็มที่เลยนะฮะประมาณ 100,000 นะครับ
ขอบคุณค่ะ
รับเอาไว้รับเอาไว้นี่รับไหว้นะนี่ผมรับไหว้อยู่นะแล้วก็ได้ยินแล้วว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นพลังให้คุณคิมมากๆเลยก็ดีใจด้วยนะฮะก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ให้กำลังกายกำลังใจกับทุกชีวิตที่มาออกรายการรวมทั้งรายการปัญญาปันสุขทุกวันอย่างนี้ด้วยนะขอบพระคุณนะฮะปัญญาปันสุขครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ